โอเค สวัสดีทุกคนนะผมยินดีต้อนรับสู่รายการ Solution ที วี กับผมนะเป็นบ่าวนี่ครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Raycity ตามที่สัญญากันไว้กันในคลิปที่แล้วก็ ก็เนี่ยตามที่สัญญากันไว้ผมว่าจะพาไปลง Saver Mode นะ อันนี้ ดี เค ไม่รู้ตัวจริงหรือเปล่า ไม่รู้ ผมไม่รู้เหมือนกันว่า ดี เค ตัวจริงหน้าตาเป็นไง เดี๋ยวเราไปเล่นดีกว่า Saver Mode นี่คือเสียเสียการเข้าร่วมก็หมื่นหนึ่งครับผม หมื่นเดียวเองหมื่นเลนแหละ อันนี้คือผมจัดการเคลียร์แล้วสองคือผมมีอยู่หกแสนเก้านะ คือสองหมื่นนี่คือผมไปลง แอล อี แอล อี Mode แล้วก็อีกอีก สองหมื่นนี่คือผมไปลง แอล อี อีกแสนหนึ่งก็จะมาลงเนี้ยแหละนะ ตังก็ดังที่บอกกับ part ที่แล้วผมได้มาจากไอ้นี่แหละที่ตลาดล่าสุดนี่คือ เนี่ยผมโดนไอ้อ๋อเริ่มก่อนแล้วโอเคไม่เป็นไร พอดีสามสิบถึงเช้าโอเค นี่ครับว่าทำไรวะพ่องดาบว่าฮ่าโง่โอ้พ่องดิสันมึงขายถ้ามึงมาซื้อของจากร้านกูถ้ามึงถ้ามึงมึงมึงซื้อของมึงต้องมาด่ากูนี่ นี่ต้องซิ่ง นี่ใส่นี่เจ๋ง เทแสบซิ่งไว้ โอ้โห โอ้โห พี่โวยฮะนี่โอ้ เชี่ย เชี่ยอ๋อฮะอยู่ว่าอะไรไปกินเหล้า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 ไปโอ้ย อืม เดี๋ยวลำบากเลยนิดนึงเพราะว่ารถผมคุมไม่ค่อยรถผมไม่ค่อยจะเก่งโอ้เดี๋ยว ไม่จะพูดยังไงนะโอ้ ต้องรีบอะต้องรีบอะต้องรีบซิ่งละ เฟ่เฟ่มีแต่แบบ โอ้ฟัง รีบซิ่งแล้วไอ้น้องเอ้ย โอ้ นี่ทัน ทำไมเราได้กี่ซ่า เอ้ยต้องโอ้ไม่ไปเอาไอ้เนี่ยเหรอ ไม่เป็นทองกระถุยอะไรอะไร น่ามีคนเอา ยังไงสุดท้ายก็มีคนเอาอยู่ โอ้โห ทำไมต้องมานั่ง นั่นเหตุผลว่าทำไมผมทำไมผมถึงมาแคสเกมนี้ไม่เป็นเหตุผลของผมมาไง ไม่ได้ อ่ะโอ้โว้ช้าไม่ได้ รีบผมต้องพยายามเร่ง สปีด เร็วที่สุดเลย นี่ไม่พ้นไม่พ้นแหละ อืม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 โอ้ย นี่ครับรีบเลยต้องรีบแล้ว เอาเพียสหายอืม เออ โอ้ยชนก็บอก สลัดนี่เลย สลัด สลัดผัก โย อีที่สอง ห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์มาละเย้ที่สองเว้ย เย้ที่สองอ่าที่สองที่สอง เย้ได้ big gift box อีกแล้วเดี๋ยว ถ้าเกิดทำอีกก็ได้เอาไปขายอีก อยากได้ตังค์เยอะๆจะเอาไปอัพรถ <laughs> เราบอกว่ามุ่งแต่อัพรถลูกเดียวแหละเป้าหมายอื่นแทบจะไม่ได้สนใจอย่างนั้น Extreme Mode มันเริ่มแล้ว อ๋อเป็น Bonus Time Extreme Bonus Time ใช่ Extreme Mode อ่ะ โอเค ตอนนี้พอยถ้าเกิดว่าเล่นรอบสองเราก็ได้พอยเพิ่มอีกนิดนึงนิดเดียวนะเราก็จะโอเคเราก็ถัดมาก็โอเคอ่ะอันนี้คือได้เวลา stage สองรอบนะคือคนนึง เล่นได้สองรอบคือจะเล่นอีกก็ได้แต่ว่าต้องเสียตังค์อีก หมื่นหนึ่งนะเขาต้องเข้าใจ สามสองหนึ่ง โอ้ยโอ้ยชนชนเลยขึ้นหนาวอ่ะ นี่อื่นมีก็มี มีชนโอ้ อ่ะ โอ้ย อุ้ย กดเจต้องกดเจเอ้ากดไม่ติดอีกโอ้ โอ้ติด ติดโอ้ โอ้ติดเลย เอาเมื่อกี้มีใครไม่รู้มาชน อ๋อได้เอาได้เอาได้เอาได้โอเค เดี๋ยวเราต้องเก็บนี้คนนี้ให้เร็ว ทำไมทำไมโหยกลัวเลยทำไม อืมอืมต้องรีบซิ่งละต้องรีบซิ่งละ ต้องรีบต้องรีบอ่าได้แล้วได้ โอ้ รถรถ โอ้โหต้องรีบละ ต้องรีบเริ่มจะเปลี่ยนละ โอ้ย โอ้ยจะมาแล้ว ผมต้องรีบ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 ครับเย้ที่สอง งานงานทุกคนเพื่อนนะครับ โอ้ย เฮ้ยตัวคิงตัวคิงตัวคิง ตัวคิงเอ้าโอ้ ไม่มีใครสนใจตัวคิงเลยอะ เจ้าชัยชนะลูกเดียวไม่สนใจตัวคิงเหรอเอ้ย เอ้ยนายนายไม่สนใจตัวคิงเหรอ โอเคแค่สองครั้งพอแล้วก็ โอ้โห เจ็บสุดๆไม่มีเพียงแต่จุดเดียวก็ แต่ไม่เป็นไรครับผมไม่ขาย นี่ โอ้ยรถชน เต็มเลย ยกล้อหน้ายกล้อหลัง โอ้ย คุมยากนิดนึงพอดีว่ารถคุมผม คุม สิบวิโอ้โห ไม่ได้คือเสียตายเลย ไม่รู้พาทำเพลต้องรีบละสิบห้าวินาทีสุดท้าย เฮ้ยสิบวิสุดท้าย ถอยทันถอยทัน สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาไม่ทันที่สองเย่ เย่ได้กล่อง เย่ดีใจจัง เย่ได้ที่สองอีกแล้วว้าฮ่าที่สองเหมือนเดิมเย่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็จบแล้วนะนี่ตามนี้ก็ไปดูกันไว้เดี๋ยวผมจะมาขายของ <laughs> ราคา เอ็มเดียวเหมือนเดิมแหละเดี๋ยวผมเอาไปขายแล้วกันใครใครอยากซื้อของจากผมก็ติดต่อมาได้นะก็ไปดูในตลาดเอา นะ ดูตลาดแล้วก็หาชื่อผมไม่เจอแล้วหาชื่อผมแล้วก็ นั่นแหละ โอเคเอาไปขายเอาไปขายเพื่อได้ตังค์ ใครใจป๋าหน่อยก็ซื้อ จบแล้ว หนึ่ง เอเวอร์ เอ้ย นาน กล่องนี้ยังไม่โดนขาย อ่าหนึ่ง เอ็ม โอเค เอ็ม เดียว การโอเคเรียบร้อย ได้ได้อีกกล่องหนึ่ง สอง เอ็ม แล้วตอนนี้ยังไม่มีคนมา ซื้อนะก็รอรอไปก่อนโอเค รอรอไปก่อนยังขายไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไงก็ต้องมีคนมาขายเอ๊ะไปขายยังไงต้องมีคนซื้อหรอกของเราเนี่ย ตอนนี้เราก็ โอเคก่อน